รู้หรือไม่ว่าดาวที่เราเห็นบางดวงตายแล้วหลายล้านปี แสงเดินทางด้วยความเร็ว 300,000 กิโลเมตรต่อวินาที แต่ระยะทางในจักรวาลใหญ่โตมหาศาล ดาวที่อยู่ห่างจากเรา 100 ปีแสง หมายความว่าแสงที่เราเห็นวันนี้ออกจากดาวเมื่อ 100 ปีก่อน ดาวบีเทลจุสในกลุ่มดาวนายพรานอยู่ห่าง 548 ปีแสง ถ้าดาวดวงนี้ระเบิดวันนี้ เราจะเห็นในอีก 548 ปี ดาวหลายดวงในท้องฟ้าคืนนี้อาจตายแล้ว แต่แสงยังคงเดินทางมาหาเรา ดาวใหญ่ที่หมดเชื้อเพลิงจะกลายเป็นซุปเปอร์โนวาระเบิดส่องสว่างกว่าดาวทั้งกาแล็กซี่ แสงจากซุปเปอร์โนวาเมื่อ 1,000 ปีก่อนยังคงเดินทางผ่านอวกาศ เรากำลังเห็นอดีตของจักรวาล กาแล็กซี่แอนโดรเมดาที่เราเห็นคืนนี้ คือภาพเมื่อ 2.5 ล้านปีก่อน การมองดูดาวคือการท่องเวลาย้อนหลัง เราเป็นนักประวัติศาสตร์ของจักรวาล น่าทึ่งใช่ไหม ที่ทุกคืนเราได้เห็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ของจักรวาลบนท้องฟ้า